เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่ 1 ค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 65 กันเลยค่ะ ข้อ 65 นะคะ โจทย์ถามว่า สัตว์ชนิดใดที่มีระนาบสมมาตรมากที่สุด ช้อย 1 หนอนตัวกลมเม่นทะเล ช้อย 2 กิ้งกือดาวทะเล ช้อย 3 ดาวทะเลเม่นทะเล ช้อย 4 ไฮดราแมงกะพรุน ช้อย 5 หอยงาช้าง หอยงวงช้าง อ่ะ สำหรับข้อ 65 เนี่ย keyword ของมันก็คือระนาบสมมาตรนั่นเอง ดังนั้นน้องๆต้องรู้ก่อนว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย สัตว์ชนิดไหนมันมีระนาบสมมาตรแบบไหนหรือว่าไม่มีระนาบสมมาตรนะคะ ดังนั้นพี่จะพาน้องๆมารู้จักกับ ไฟลัมของสัตว์ชนิดต่างๆก่อนว่า สัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยมันอยู่ในไฟลัมอะไรนะคะ แล้วเราค่อยมาจำแนกว่าสัตว์แต่ละไฟลัมเนี่ยมันมีระนาบสมมาตรแบบไหนกันบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟลัมของสัตว์กันเลย ไฟลัมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ไฟลัมนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละไฟลัม ไฟลัมแรกก็คือ ไฟลัมพอริเฟอรานั่นเอง พี่จะอธิบายคร่าวๆนะคะ สำหรับไฟลัมพอริเฟอราเนี่ย สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้ก็คือพวก ฟองน้ำนั่นเอง อ่ะ ก็คือมันจะไม่มีเนื้อเยื่อแท้จริง แล้วก็สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือว่าอาศัยเพศก็ได้นะคะ ต่อมาไฟลัมที่2ก็คือไฟลัม ไนดาเรียค่ะ สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้ก็จะเป็นพวก ไฮดรา ปะการัง กัลปังหา แล้วก็ดอกไม้ทะเลพวกนี้ ไฟลัมต่อมานะคะ ไฟลัมที่3ก็คือ Platyhelminthes สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมเนี้ยก็ จะเป็นพวกหนอนตัวแบน พลานาเรีย พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืดค่ะ ก็คือ จากไฟลัมแรกมาไฟลัมที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือจากสิ่งมีชีวิตจากสัตว์ชั้นต่ำแล้วก็ไล่มาสัตว์ที่มีพัฒนาการสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมาไฟลัมที่4ไฟลัมที่4เนี่ยก็คือไฟลัมนีมาโทดา สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนีมาโทดาเนี่ยจะเป็นพวกไส้เดือนฝอยพยาธิไส้เดือน พยาธิตัวจี๊ดพยาธิปากขอพยาธิเส้นด้าย ก็คือเป็นสัตว์พวกหนอนตัวกลมนั่นเอง หนอนตัวกลมก็ได้แก่พวก ไส้เดือนฝอย พยาธิไส้เดือน พยาธิตัวจี๊ด พยาธิปากขอ แล้วก็ พยาธิเส้นด้ายพวกนี้ ต่อมาไฟลัมที่5นะคะ ก็คือไฟลัมแอนิลิดา สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมเนี้ยก็คือหนอนตัวกลมมีปล้องนั่นเอง ซึ่งหนอนตัวกลมมีปล้องเนี่ยก็อย่างเช่นพวก ไส้เดือนดิน พวกปลิงน้ำจืด แล้วก็แม่เพรียงพวกนี้ ต่อมามาดูไฟลัมที่6กัน ไฟลัมที่6เนี่ยคือไฟลัมอาร์โทรโพดา สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมอาร์โทรโพดาเนี่ยก็จะเป็นพวก กุ้ง กั้ง ปู พวกแมลงต่างๆ พวกแมงมุม แมงดาทะเล แมงป่อง เห็บ ไร ไรน้ำ แล้วก็เพรียงหินพวกนี้ สังเกตก็คือมันจะเป็นพวก สิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกแข็งห่อหุ้มอยู่อย่างเช่นกุ้งกั้งปูพวกนี้ก็เป็นสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งห่อหุ้มใช่ไหมแมลงก็มีเปลือกแข็งๆห่อหุ้มตัวมันแมงมุมแมงดาทะเลแมงป่องก็มีแบบแข็งๆห่อหุ้มตัวมันเห็บไรไรน้ำเพรียงหินก็เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาไฟลัมต่อไปนะคะก็คือไฟลัม มอลลัสกา ไฟลัมมอลลัสกาเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไฟลัมนี้ก็อย่างเช่นพวก หอย หมึก แล้วก็ ลิ่นทะเล ประมาณนี้ ไฟลัมต่อมาไฟลัมที่8ก็คือ ไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตา ไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตานะคะก็ได้แก่สิ่งมีชีวิตพวก ดาวทะเล ปลิงทะเล เม่นทะเล เหรียญทะเล แล้วก็ พลับพลึงทะเล keyword ของสิ่งมีชีวิตในไฟลัมเนี่ยก็คือมันจะอยู่ในทะเลทั้งไฟลัมเลย ต่อมามาถึงไฟลัมสุดท้ายนะคะก็คือไฟลัม คอดาตานั่นเอง ไฟลัมคอดาตาเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็ มีพวก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ปีก จนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรพวกนี้พวกปลาก็ใช่ด้วยประมาณนี้นะคะตอนนี้เนี่ยน้องๆรู้จักไฟลัมทั้ง9ไฟลัมกันไปแล้ว มาไล่กันทบทวนอีกทีดีกว่าก็คือ Porifera Cnidaria Platyhelminthes Nematoda Annelida Arthropoda Mollusca Echinodermata แล้วก็ Chordata ค่ะ โดยที่ Porifera เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพัฒนาการต่ำสุด จนกระทั่งมาถึง Chordata เนี่ยที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพัฒนาการสูงสุดนั่นเอง แต่ว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามคือเขาถามว่าสัตว์ชนิดใดมีระนาบสมมาตรมากที่สุดถูกไหม ทีนี้ ระนาบสมมาตรเนี่ยก็เป็นเกณฑ์หนึ่งในการแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นประเภทต่างๆนั่นเอง แบ่งยังไงก็คือระนาบสมมาตรเนี่ยจะสามารถมีได้ทั้งหมด3แบบคือ แบบที่1คือไม่มีสมมาตร ไม่มีสมมาตรหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า asymmetry โดยสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสมมาตรเนี่ยก็ได้แก่พวก ฟองน้ำค่ะ หรือสิ่งมีชีวิตในไฟลัมพอริเฟอรานั่นเอง ต่อมา ประเภทที่2นะคะคือ สมมาตรแบบรัศมี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า radial symmetry แล้วสิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรรัศมีหรือว่า radial symmetry เนี่ยได้แก่ สิ่งมีชีวิตในไฟลัมไนดาเรียนั่นเอง ไนดาเรียเช่นอะไรบ้างทบทวนอีกที ไนดาเรียเนี่ยก็เป็นพวกไฮด้าปะการังกะละปังหาดอกไม้ทะเล และสมมาตรประเภทที่3ประเภทสุดท้ายนะคะก็คือสมมาตรด้านข้างค่ะ สมมาตรด้านข้างหรือ bilateral symmetry สัตว์ที่มีสมมาตรด้านข้างเนี่ยก็คือ สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมที่เหลือทั้งหมดเลย ก็คือสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในไฟลัมพอลิเฟอราและไนดาเรียนั่นเอง ทีนี้โจทย์เนี่ยต้องการรู้ว่าสัตว์ชนิดใดใน5 choice เนี่ยที่มีระนาบสมมาตรมากที่สุด ดังนั้นเรามาไล่ดูกันว่า สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ในไฟลัมอะไรแล้วมันมีสมมาตรแบบไหนนะคะ เอามาดูข้อแรกกันเลยหนอนตัวกลมเม่นทะเลหนอนตัวกลมและเม่นทะเลเนี่ยมันจะถูกจัดอยู่ในสมมาตรแบบด้านข้างถูกไหมเพราะว่ามันไม่ใช่พอริเฟอร่าและไม่ใช่ไนดาเรีย ดังนั้น เราโน้ตไปเลยว่าทั้งสองตัวเนี้ย มันเป็นสมมาตรด้านข้างหรือว่า bilateral symmetry ต่อมาข้อ 2 กิ้งกือ ดาวทะเล กิ้งกือเนี่ยมันจะอยู่ใน แอนิลิดาส่วนดาวทะเลก็คืออยู่ในเอ็กไคโนเดอร์มาตาใช่ไหม ก็คือจะเป็นพวกไฟลัมที่เหลือก็จะมีสมมาตรที่แบบเป็นแบบสมมาตรด้านข้างหรือว่า bilateral symmetry นั่นเอง ต่อมาดาวทะเลเม่นทะเล ดาวทะเลเม่นทะเลเนี่ย ก็คือ มันจะอยู่ในไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตาเหมือนกันทั้งคู่เลยอยู่ในไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตาทั้งคู่มันก็จะถูกจัดอยู่ใน ไฟลัมที่เหลือก็มีสมมาตรด้านข้างซึ่งเป็น bilateral symmetry นั่นเองเราก็โน้ตไว้ ต่อมานะคะ choice ข้อ 4 ไฮดราแมงกะพรุนไฮดรากับแมงกะพรุนเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไฟลัมไนดาเรียทั้งคู่เลยดังนั้นจะมีสมมาตรแบบรัศมีหรือว่า radial symmetry นั่นเอง และข้อสุดท้ายนะคะหอยงวงช้างหอยงาช้าง พวกหอยเนี่ยจะอยู่ในไฟลัมมอลลัสกาซึ่งก็ไม่ใช่พอริเฟอราและไนดาเรียจัดอยู่ในพวกไฟลัมที่เหลือก็จะมีสมมาตรด้านข้างหรือว่า bilateral symmetry นั่นเอง จากการที่เราโน้ตไว้เนี่ยน้องๆจะเห็นว่า ทุกสิ่งมีชีวิตใน5 choice เนี่ยมันมีสมมาตรหมดเลยแต่ทีนี้โจทย์เขาต้องการถามว่า สัตว์ชนิดไหนที่มันมีระนาบสมมาตรมากที่สุด ให้น้องๆพิจารณานะสมมุติ สัตว์ที่มีสมมาตรด้านข้างเนี่ย สมมุติว่า เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งแล้วกันแบบเป็นแมวก็ได้มีสี่ขา พี่วาดแมวให้ดูนะคะสมมาตรด้านข้างเนี่ยก็คือ เราจะตัดผ่านตัวมันแบบนี้ มันก็จะมีสมมาตรแค่ ระนาบเดียวอย่างนี้ถูกไหม ก็คือตัดครึ่งหนึ่งของแมว สมมุติ อันนี้เป็น ด้านหน้าของแมวนะ อันนี้เป็นด้านหน้าของแมวเนอะสมมาตรของเราเราก็จะตัดผ่าครึ่งมันแบบนี้เลย ดังนั้นเราจะมีสมมาตรแค่1ระนาบ พวกสมมาตรด้านข้างเนี่ยจะมี1ระนาบแล้วแต่ถ้าเป็นสมมาตรแบบรัศมี เดี๋ยวพี่ขออนุญาตวาดเป็นไฮดราให้ดู ไฮดราเนี่ยมันจะประมาณนี้ถูกไหมซึ่งเราสามารถ มีสมมาตรได้หลายด้าน ด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ หรือจะตัด ด้านนี้ก็ได้ดังนั้นสมมาตรแบบรัศมีเนี่ยมันจะมีหลายระนาบสมมาตรนั่นเอง ดังนั้น สิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรแบบรัศมีหรือว่า radial symmetry เนี่ยก็จะมีระนาบสมมาตรมากกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรด้านข้างหรือ bilateral symmetry ดังนั้น จาก5 ช้อยเนี่ย ช้อยข้อ4ไฮดราและแมงกะพรุน มีสมมาตรแบบรัศมีหรือว่า radial symmetry ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรระนาบสมมาตรมากที่สุดเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตในข้อ4นั่นเองค่ะ สำหรับข้อ65เนี่ย สิ่งที่น้องๆต้องรู้ก็คือน้องๆต้องรู้ว่าการใช้ระนาบสมมาตรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีแบบ asymmetry radial symmetry และ bilateral symmetry หลังจากนั้นน้องๆต้องมาพิจารณาว่าสิ่งมีชีวิตในแต่ละช้อยที่เขากำหนดให้เนี่ยมีสมมาตรแบบใด แล้วก็ พอน้องๆรู้แล้วเนี่ยว่ามันมีสมมาตรแบบใดน้องๆก็ต้องดูว่าระหว่างสมมาตรแบบรัศมีกับสมมาตรแบบด้านข้างเนี่ยแบบไหนที่มันมีระนาบสมมาตรมากที่สุดตามที่โจทย์ต้องการซึ่งเราก็จะได้คำตอบว่าข้อ65เนี่ยสิ่งมีชีวิตที่มีระนาบสมมาตรมากที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรแบบ หมีซึ่งก็คือไฮดราและแมงกะพรุนในช้อยข้อ4นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ